ผมยืมมารีวิวนะครับ ราคาผมเลยไม่ทราบ แต่จากการคาดคะเนน่าจะประมาณหมื่นต้นๆ อาจจะ หมื่นหนึ่งพัน ถึง หมื่นสามพัน นะครับ นี่คือ KRM Performance ส่วนชื่อรุ่นเนี่ย เท่าที่ทราบน่าจะเป็น เอ่อ The thirty-third นะครับ แต่เป็น Generation ที่สอง หรือเป็นอะไรเนี่ย ไม่แน่ใจ เจ้าของนะครับ ก็มีมีดเล่มนี้อยู่ เขาก็ซื้อมือสอง มือหนึ่งมา ผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน แล้วก็ เขาเห็นว่าในช่องยังไม่มีรีวิว ก็เลยให้ผมยืมรีวิว ขอบคุณเจ้าของมีดมากๆ ไม่แน่ใจว่าผมเรียก code name ว่านายตัวกลมหรือว่าอะไร ถูกหรือเปล่า หรือว่าอาจจะไม่ใช่นะครับ ไม่แน่ใจ แต่เอาเป็นว่าขอบคุณเจ้าของมีดเล่มนี้มากๆเลยที่ให้ยืมรีวิวนะครับ ซองปลอกฝักเนี่ยจะมาในลักษณะเป็น Kydex นะครับ ซึ่งตัวนี้จะเป็นซอง Kydex สีดำแบบ clamshell แบบฝาหอยนะ เขาใช้ Kydex ชิ้นเดียวกันนะครับ อ้อมด้านหน้าประกบเข้าไปนะครับ ปกติเราจะเห็นยี่ห้ออื่นทำเนี่ยจะเป็น Kydex สองชิ้นประกบกัน แล้วก็ใช้หมุด rivet ยึดรอบนะ แต่ตัวเนี้ยเขาใช้ชิ้นเดียวกันเลยนะครับ ตัดอ้อมมาแบบนี้ ซึ่งการทำแบบนี้มันทำให้มีดปลอดภัยแล้วมีความแข็งแรงในการเก็บนะครับมากขึ้น โดยตัวซองจะหุ้มบริเวณด้ามประมาณหนึ่งในสามของความยาวทั้งหมด มีเสียง rattle นิดหน่อยนะครับ ส่วน ความนุ่งก็อาจจะมีเสียงนะ เพราะตรงนี้ยังไม่ได้ติดอุปกรณ์ยึดจับกับเข็มขัดนะครับ ตัวมีดก็อยู่ในซองแบบนี้ เวลาจะเอาออกก็จับแล้วก็ดันตัวแรมให้อ้าออกแบบนี้นะครับ จากนั้นก็ดึงตัวมีดออก แค่นั้นนะครับ เราลองมาชั่งน้ำหนักวัดขนาดแล้วพูดถึงดีไซน์กันนะครับผม ปัจจุบันตัวนี้ผมไม่แน่ใจว่ายังกลับมา reproduction ไหมนะครับ หน้าตาแบบนี้ตัวมีดอย่างเดียว สี่ศูนย์ห้า นะครับ สี่ร้อยห้า กรัม หนักอยู่นะ ซองนะครับ แปดสิบ กรัม แล้วก็ชั่งทั้งสองอย่างพร้อมกันเลย สี่ร้อยแปดสิบหก กรัมนะครับ ก็เป็นมีดที่มีน้ำหนักค่อนข้างมาก เออ ถามว่าทำไมมันถึงหนัก นะครับ ก็ หลักๆแล้วเนี่ยเป็นเป็นมีด heavy duty นะครับ เป็นมีด เอ่อ ไซส์ใหญ่นะครับ เป็นมีดขนาดใหญ่ดีไซน์ใหญ่ที่เป็นไซส์กลาง ค่อนค่อนมาทางแบบ อาจจะเป็น compact เอ่อ Machete อะไรประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวเราลองวัดขนาดดู โอ เอ แอล หรือ Overall Length นะครับ ความยาวรวมทั้งหมด สิบเอ็ดจุดสาม นิ้วนะครับ ยี่สิบแปดจุดหก เซนติเมตร ใบมีดนะครับ หกจุดสาม นิ้วนะครับ หรือ สิบหก เซนติเมตร แล้วก็ ด้าม ห้า นิ้วนะครับ ประมาณ สิบสองจุดหก เซนติเมตร เป็นมีดที่มีขนาดความยาวทั้งด้ามและใบค่อนข้างยาวนะ กับมีดที่แบบเป็น camp knife เป็นอะไรแบบเนี้ยนะครับ แต่ว่าผมจับแล้วผมรู้สึกว่ามันน้ำหนักเยอะ เพราะว่าเขาออกแบบมาใบมันหนามากเลย เรามาดูกันนะครับ ส่วนของใบเนี่ยเป็นส่วนที่มีดเล่มนี้นะครับ มีการดีไซน์เป็น leaf shape drop point นะครับ ก็คือปลายต่ำกว่าสันนะครับ drop ก็คือปลาย นะครับ drop point นะครับ ซึ่ง ทรงนี้เขาจะเป็นทรงใบไม้นะครับ มีสันที่ สูงแล้วก็ลดความชันลงบริเวณปลายต่ำนะครับทำให้การใช้งานในการกดแทงหรือการเฉาะสับนะครับทำได้สะดวก การออกแบบก็ทำให้มีดเนี่ยมีคุณสมบัติในการฟันนะครับในการตัดในการเหลารวมถึงใช้งานหนักๆ สันมีดเล่มนี้หนามากเลยนะนะครับทำให้น้ำหนักมีดก็เยอะตามไปด้วย ถ้าลองชั่งน้ำหนักดูตะกี้ก็จะเห็นว่า สี่ร้อย กรัม แล้วก็สันเนี่ยหนาถึง เจ็ดจุดแปด มิลลิเมตรเลยเกือบจะ แปด มิลเลยเนาะทางเทคทางเทคนิคแล้วคือเขาบอกว่าเป็น แปด มิลนะครับ แต่วัดจริงๆประมาณ เจ็ดจุดเจ็ด เจ็ดจุดแปด มิลลิเมตร ถือว่าหนามากนะครับ ส่วนด้ามก็หนาถึง ยี่สิบเอ็ด มิล ยี่สิบเอ็ดจุดเก้า เกือบ ยี่สิบสอง มิลนะครับ ก็ทับเป็นเซนติเมตรคือ สองจุดสอง เซนโดยประมาณ สองจุดหนึ่งเก้า นะครับ สองจุดสอง เซน น้ำหนักขนาดนี้นะครับ มาจากส่วนที่หนาของตัวเหล็กใบนะครับ ซึ่ง การดีไซน์ของการขึ้นคมหรือการเจียใบก็คือ KRM Performance ใช้ การ สกู๊ปนะครับ หรือว่าการ grind นะครับ บริเวณข้างใบสองฝั่ง เป็นแบบ hollow grind มันจะเว้าๆนะครับทั้งสองฝั่ง ซึ่ง hollow grind เนี่ยจุดเด่นของเขาคือเขาจะมี คุณสมบัติในการฟันตัดเฉือน slice นะครับ เป็น slicer slicey ได้ดี แต่ความแข็งแรงหลังคมก็น้อยนะครับ เขาก็เลยปรับปรุงด้วยการเพิ่ม ความหนาของสันใบให้มากขึ้น เหลือเนื้อเหล็กมากขึ้น แล้วก็องศาของการลับคม ที่เปิดคมเยอะหนานะครับทำให้การใช้งานได้ ยาวนานต่อเนื่องแล้วก็ถึกขึ้นนะครับ ส่วนสันเนี่ยแม้ว่าจะไม่ เก้าสิบ องศาไม่ได้ทำ crown มานะครับ แต่ก็เป็นสันที่สามารถจะตอกสันนะครับ batoning เอาไม้ฟาดหรือว่าหาอะไรตีได้ในการผ่าฟืนหรือการใช้งานหนักๆนะครับ โค้งของสันหลังมีดเนี่ยจะเห็นว่ามันจะมีความโค้งลงนะครับ ซึ่งมันเป็นหลักการออกแบบตามสรีรศาสตร์ของ วิทยาศาสตร์นะครับ ergonomic นั่นเอง ซึ่งเวลาเราจับ ด้ามเนี่ยผมจะรู้สึกว่ามีดเล่มนี้มันจะเป็นอะไรที่มันกลมๆบอลๆนะครับ เหมือนลูกบอลอะอยู่ในมือนะครับ จับแล้วรู้สึกว่ามันไม่มีhot spot ไม่เจ็บมือ แล้วก็รู้สึกว่ามีดกระชับมือมากๆนะครับ ซึ่ง ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนก็มีดรุ่นนี้นะครับ ดีไซน์โดยพี่อุชัชวาลทองวัฒนากับ KRM ร่วมกัน หรือว่า KRM Performance ออกแบบเองทั้งหมด แล้วก็ชื่อรุ่นเนี่ยผมไม่แน่ใจด้วยว่ามันนี่คือรุ่น The thirty-third หรือเปล่า หรือว่าเป็นชื่อรุ่นอะไรนะครับ แต่อ่านในชื่อคลิปแล้วก็ description pin comment ก็ได้นะครับ ให้ไว้ตรงนั้น เพราะว่าที่มีดไม่ได้มีบอก ชื่อรุ่นอะไรเลยนะครับ เป็นเกลี้ยงๆนะครับ แต่ว่าดีไซน์มันก็ไม่เหมือนกับ thirty-third ที่ผมเคยมีหรือเคยรีวิวมานะครับผม ส่วนของอสันจะระบุไว้ว่าเป็น Bohler K หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ซึ่งเป็น Alloy Steel นะครับ ไม่ใช่สแตนเลส เด่นเรื่องการรักษาความคมทนการเสียดสีสูง แข็งรักษาคมดีนานนะครับ การทนทานการกัดกร่อนอาจจะสู้สแตนเลสไม่ได้ แต่ KRM เขาก็มีวิธี พัฒนาปรับปรุงคุณภาพโลหะทำให้เจ้า K หนึ่งหนึ่งศูนย์ ตัวนี้ ต้านทานสนิมทนการกัดกร่อนมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ ผมใช้ K หนึ่งหนึ่งศูนย์ ของ KRM อยู่ก็ ขึ้นสนิมช้าแล้วก็น้อยมาก จะสังเกตดูว่าเล่มนี้ก็มีสนิมน้ำตาลน้ำตาลส้มๆอยู่บ้างนะครับ เพราะเป็นมีดที่ใช้งานมาแล้ว เป็นคราบนะครับ ก็ทำความสะอาดได้ไม่ได้เป็นสนิมลงเนื้ออะไรขนาดนั้น ส่วนผิว finishing ของใบนะครับ เขาใช้ sandblast หรือว่า bead blast นะพ่นทรายพ่นแก้วหรือว่าพ่นกรวดนะครับ ปะทะให้มันเกิดความด้านขึ้นมา ถ้าลองสังเกตดูจะเห็นว่าเป็นสีเทาๆหมองๆอยู่ ส่วนตรงนี้จะเป็นส่วนที่สึกไปแล้วเพราะว่าใช้งานนะครับ แต่มีดก็ยังคมอยู่มากอยู่นะครับ ยังมีรอยขูดขีดเป็นธรรมดา ซึ่งไอ้แบบเนี้ยก็จะเป็นการพรางรอยขูดขีดแล้วลดแสงสะท้อนไปในตัวด้วยนะครับ Marking KRM ก็อยู่ตรงนี้และ ตรงนี้นะครับ ส่วนบริเวณด้านล่างของใบอยู่ด้านหน้าตรงนี้จะมี finger choil นะครับ ซึ่งเราสามารถจะใช้นิ้วล้วงจับ control มีดในลักษณะนี้ และต้องบอกว่าเป็นมีดเล่มหนึ่งที่จับถนัดมากในท่าทางหลากหลายเลย ไม่ว่าจะเป็นการ จับแบบนี้นะครับกำแบบนี้ หรือจะเป็นการขยับ จับแบบธรรมดา hammer grip saber Filipino grip หรือว่าจะเป็นแบบ reverse หรือ ice pick grip นะครับในการใช้งานแบบแทงกระแทกอะไรแบบนี้ ส่วนของด้ามนะครับใช้ไม้จริงประกบเข้าไปนะครับบน liner lining สีส้มแดงข้างในนะครับ ทำให้ด้ามมีความสนิทเนียนแล้วก็แข็งแรงแล้วยึดไว้ด้วยหมุดสแตนเลสนะครับสองตัว ตรงนี้จะมีทองเหลืองด้วยนะครับ ทำให้สแตนเลสแน่นกว่าเดิม แล้วก็ท้ายตรงนี้ก็จะมีรูร้อย lanyard ส่วนไม้ที่นำมาใช้ในด้ามนี้นะครับ เล่มนี้ก็เป็นไม้ประดู่ลายนะครับ เป็นประดู่ swirl เป็นเป็นคลื่นนะเหมือนลาย wave นะครับ ซึ่ง ผมลองตรวจดูลองเช็คดูก็จะเป็นประดู่นะครับ มันมีความ แน่นนะครับ แล้วก็มีลายอยู่ในตัว ทั้งเป็นลายที่เป็นสีและลายที่เป็นหยักๆนะเป็น swirl swirl wood ผ่านการทำ stabilization มาแล้ว stabilize มาแล้วนะครับ ก็เป็นการดูดความชื้นน้ำน้ำมันออกจากเนื้อไม้ แล้วก็แทรกสารเคมีประเภท โพลียูเรเทนหรือว่า epoxy acrylic resin เข้าไปแทนน้ำมันและอากาศแล้วก็ความชื้น ทำให้ไม้มีความทนทานต่อการใช้งานมากขึ้น ลดการบิดตัวโก่งงอ และก็การปริแตกได้ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ ทนขึ้นสวยขึ้นกว่าเดิม ส่วนท้ายด้ามก็จะมีลักษณะคือมนลงด้านหลังแบบนี้ มีรู lanyard ร้อยเชือก แล้วก็สามารถจะ choke ด้านหลัง สับแบบนี้ได้เพราะมีดน้ำหนักเยอะนะครับ ก็สามารถใช้แรงกระแทกหรือว่า total weight ในการกระแทกฟันลงไปได้เลย ต้องบอกว่าเป็นมีดรุ่นที่ผม ชอบด้ามมากนะ จับถนัดมากๆนะครับ แล้วก็เป็นมีดรุ่นที่ผมเองยังไม่มีนะครับ หายากอยู่ ไม่แน่ใจว่าปัจจุบันตอนนี้นะครับ ปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ย KRM Performance มีแผนจะ นำกลับมาผลิต อีกครั้งหรือเปล่านะครับ ก็ต้องรอ ดูกันว่าจะได้ซื้อจะได้ตำกันหรือเปล่านะครับผม โดยรวมแล้วก็เป็นมีด Camp Knife นะครับ มีดใช้งานในแคมป์ในค่าย เป็นมีดยังชีพ อาจจะเรียกว่าเป็น utility knife Camp knife นะครับ ที่ สามารถทำงานหนักได้นะครับ แม้ว่า K หนึ่งหนึ่งศูนย์ จะไม่ได้ทนการกระแทกสูง แต่เขาชดเชยด้วยการทำสันที่หนานะครับ แล้วก็น้ำหนักที่เยอะทำให้สามารถจะใช้สับไม้นะครับ ปอกมะพร้าวอะไรแบบนี้ได้ แล้วก็สามารถรับแรงกระทำนะครับ จากการใช้งานหนักๆได้มากกว่ามีดที่บางนะครับ ก็เป็นมีดที่ ชื่นชมตรงการดีไซน์นะครับ ทั้งใบแล้วก็ด้ามที่ โอ้โห แบบต้องบอกเลยว่า เป็นมีดที่ด้ามแบบจับแล้วยิ้มนะครับ จับแล้วรู้สึกดีมากๆเลยนะ เพราะ spot ไม่มีเลยนะ ส่วนกาดส่วนแบบชอยอะไรก็ใหญ่ สำหรับคนมือเล็กอย่างผมนะ ก็ปลื้ม สำหรับคนมือใหญ่ผมว่าก็น่าจะไม่ใช่ปัญหานะ เพราะว่า มีดเองเนี่ยสามารถจะจับควบคุม control แล้วก็สามารถจะใช้งานได้หลากหลายอิริยาบถมากๆนะครับ ก็ขอบคุณเจ้าของมีดมากๆที่ให้ยืมรีวิว แล้วก็ติดตามช่องไว้นะครับ จะมีรีวิวไฟฉายอุปกรณ์ outdoor มีด แล้วก็อะไรอื่นๆอีกมากมายมาเรื่อยๆนะครับ ขออย่างเดียวคือ สุภาพนะครับ แล้วก็ไม่กวนตีน แค่นั้น ขอแค่นั้นเลยนะครับ จะคุยเล่นคุยอะไรก็ได้ แค่สุภาพและไม่กวนตีนไม่มาก่อกวน ผมก็ยินดีต้อนรับนะครับ แล้วเจอกันใหม่ episode หน้านะ ด้ามนี้คือ contour มาหมดเลยนะ โค้งมนมาหมดเลยนะครับ แล้วเจอกันครับ ดูรีวิวย้อนหลังใน playlist KRM Performance นั่นเลย HEBI RAIDEN out.